เขาได้เปิดเผยเรื่องราวภารกิจที่เขาได้รับในตอนนั้นว่ามีการขนส่งซากยานอวกาศและร่าง alien ขนาดเล็ก สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าจอเหมือนเดิมนะกับในรายการ top 10 กับ DJ F ครับ ก็ยังผอมลงทุกๆวันนะฮะใกล้หล่อแล้วนะครับผมสาวๆไม่ต้องอิจฉานะพอดีว่าพี่มีแฟนแล้วและพี่รักแฟนมากพี่บอกเลยว่าพี่เปรียบเสมือนขุนช้างในเรื่องขุนช้างขุนแผนและพี่เนี่ยหัวเถิกเหมือนขุนช้างเลยด้วย <laughs> อย่ามาอ่อยพี่ละกันพี่ไม่สนใจหรอกเชอะอ่ะนะฮะออกนอกทะเลไปเยอะมากนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราไม่ได้มาธีมผีเราไม่ได้มาธีมเรื่องเล่าสุดสยองแต่วันนี้เรามาอยู่ในเรื่องของ10ฐานทัพที่มีความเกี่ยวข้องกับ UFO นอกจาก Area 51 ครับผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเพราะว่าเรื่อง UFO เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะครับมีหลายๆคนรวมถึงนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านเขาบอกว่าโลกเรานะเป็นเพียงแค่เศษหนึ่งส่วนล้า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 นในจักรวาลนี้ซึ่งแน่นอนเลยว่ามันเป็นไปได้ว่า1ในล้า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 นพิกเซลเนี่ยมันจะมีแค่โลกเราที่มีสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเคยมีหลักฐานอะไรที่มนุษย์ต่างดาวเคยมาอยู่ในบนโลกเราบ้างนั่นเองครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
เขาบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้นะฮะเกิดเหตุประชาชนอเมริกันรวมตัวกันที่ Area 51 ในเดือนกันยาปี 2019 ที่ผ่านมาเพื่อเรียกร้องให้เปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นใน Area 51 แต่ทางสหรัฐไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในอย่างเด็ดขาดเรื่องราวของ UFO ยังเป็นเรื่องความลับดำมืดของสหรัฐอเมริกาและไม่ได้มีเพียงแค่ Area 51 เท่านั้นที่มีข่าวเกี่ยวข้องหรือปกปิดเรื่อง UFO อยู่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักฐานทัพเหล่านั้นกันนั่นเองครับโดยฐานทัพแรกนะครับนั่นก็คือฐานทัพอากาศมันสตอม USA ครับฐานทัพแห่งนี้นะครับทำหน้าที่ปล่อยจรวดนำวิถีข้ามทวีปมินัทแมน 3 หรือ ICBM ซึ่งอยู่ติดกับเกรทฟอร์ดรัฐมอนทนาซึ่งในปี 1967 เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานหน่วยลาดตระเวนและลูกเรือซ่อมบำรุงว่ามีการพบ UFO ลอยอยู่เหนือไซโลปล่อยจรวดต่อมาจรวดทั้ง 10 หัวรบก็ถูกปิดตัวลงแบบไม่มีสาเหตุเลยฮะและมีหลักฐานว่าพวกมันเนี่ยยังแทบไม่ได้ใช้งานเลยและยังมีหลักฐานบอกอีกว่าพวกมันเกิดการใช้งานไม่ได้อย่างไร้สาเหตุและยังมีเหตุการณ์ที่นิกมาเรียนาผู้จัดการของทีมเบสบอลลีกรองซึ่งเป็นคนแรกที่ได้จับภาพวิดีโอของ UFO ได้ในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจสนามเบสบอลอยู่ซึ่งวิดีโอนี้มีความยาวเพียงแค่16 วิเท่านั้นแสดงให้เห็นภาพวัตถุลึกลับบนท้องฟ้าที่มีรูปร่างคล้ายจานกำลังหมุนอยู่นั่นเองครับขอดู YouTube ได้ไหมเผื่อมีหรือเปล่า UFO นิกมาเรียนานี่หรือเปล่า What is Missile Monster Air Force Base นี่ปะ
On a dime, reversing course,
เฮ้ย
making 90-degree angle turns,
เฮ้ย
making no noise.
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่อง ของ
These guys were very, very frightening.
การ จำลองภาพหรือเปล่า ไอ้เรื่องนี้น่าทำหลอนสุดสัปดาห์มากล็อกไว้หนึ่งหัวเรื่องแล้วกันนะคุณผู้ชมไปอันดับต่อไปกันก่อนเลยครับผมต่อมาฮะฐานทัพอากาศคาเวลครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่รอสเวลในปี 1947 เป็นที่สนใจต่อประชาชนและคนทั่วโลกอย่างมากกับการเผชิญหน้ากับ UFO เป็นครั้งแรกที่สื่อเปิดเผยเรื่องราวของวัตถุบินได้ไม่ทราบที่มาแม้จะมีการเปิดเผยว่ามันเป็นบอลลูนสำรวจสภาพอากาศก็ตามแต่มีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการในฐานทัพกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะทำการบินในฐานทัพอากาศของคาเวลที่ฟอร์ตเวิร์ธรัฐเท็กซัสเขามีการพบ UFO ในฐานหลายครั้งเมื่อปี 1954 และยานอวกาศรูปตัวทีถูกพบและปรากฏบนเรดาร์มีการพบ UFO สีน้ำเงินสีเขียวและสีขาวลอยอยู่เหนือฐานทัพอากาศและยังมีผู้พบ UFO รูปสามเหลี่ยมที่มีแสง3เส้นอีกด้วยครับเย็ดโด ต่อมาครับฐานทัพอากาศไรท์แพตเตอร์สันครับเฮ้ยคุณแฮชื่อนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิกัปตันโอลิเวอร์แอนเดอร์สันนักบินอาวุโสที่รอสเวลระหว่างเหตุการณ์รอสเวลที่ตอนนั้นทำการบินไปยังฐานทัพไรท์แพนเดอร์สันอยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นานนักเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเรื่องที่เกิดตลอดระยะเวลามากกว่า30 ปีเพราะมาตรการรักษาความปลอดภัยในปี 1977 เขาได้เปิดเผยเรื่องราวภารกิจที่เขาได้รับในตอนนั้นว่ามีการขนส่งซากยานอวกาศและร่าง alien ขนาดเล็กเขายังแสดงชิ้นส่วนโลหะขนาดเล็กจากซากยานดังกล่าวอีกด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่คนอื่นเนี่ยได้ยืนยันว่าเรื่องราวของแอนเดอร์สันนั้นเป็นหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องจริงและหนึ่งในนั้นนั่นก็คือพันโทนาวิกโยธินมาเรียมากูเดอร์ที่เปิดเผยว่า alien ที่เขาพบนั้นมีรูปร่างยึกยือนั่นเองครับเฮ้ยคุณผู้ชมมันน่าจะมีภาพประกอบนะเอาจริงเสียดายจังเลยอันต่อไปฮะอันดับที่4ครับฟอร์ตดริดครับพันตรีจอร์จฟิลเลอร์ทำการตรวจสอบเรื่องราวของ alien และ UFO มานานกว่า 6 ทศวรรษเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือฟิลเลอร์ได้ยิง alien ที่ฟอร์ตดิสในนิวเจอร์ซีย์เมื่อปี 1978 ได้เชื่อจริงไหมเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจทหารทำการติดตามยานอวกาศบินต่ำผ่านที่รกร้างในฐานทัพระหว่างช่วงรุ่งสางณเดือนมกราในปีนั้นที่ผ่านมาซึ่งเขาพบ alien สูงประมาณ 120 เซนลำตัวเป็นสีน้ำตาลมีแขนยาวลำตัวผอมบางและส่วนหัวเนี่ยอ้วนมันถูกยิงและซากมันส่งกลิ่นออกมาเหมือนน้ำยาแอมโมเนียฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสมาชิกในโครงการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวที่เปิดเผยข้อมูลเรื่องราวของ UFO มามากมายและในปี 2011 ที่ผ่านมาเพนทากอนก็ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอของยานอวกาศที่ไม่ทราบที่มาทำให้ฟิลเลอร์บอกว่าเรื่องนี้น่าเชื่อถือมากขึ้นและน่าจะเป็นเรื่องจริงนั่นเองครับ มีคลิปด้วยนี่ฮะ10 เดือนที่แล้วครับ
Language of the US Department of Defense, these are unidentified aerial phenomena.
นี่ฮะคุณผู้ชม อุ้ยอันนี้ผมเคยเอามาทำหลอนสุดดา นะเรื่องนี้รู้สึกคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้จากเครื่องบินไล่ล่าหรือเครื่องบินแบบความเร็วสูงเนี่ยที่มันถ่ายได้อะ
Videos which Are unidentified
เนี่ยแล้วมันลอยบนอวกาศอะจะบอกเป็นก้อนเมฆก็ไม่ใช่ป่ะคือที่ด้วยความเร็วมาก
hovering.
โอ้โห อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้เขาบอกเขาจับภาพได้นะคุณผู้ชมนี่เป็นวัตถุประหลาดที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะอันต่อไปเลยคุณผู้ชมใช้ได้เลยฮะ29 ปาล์มครับ คืออะไรวะ29 ปาล์มฮะอยู่ในทะเลทรายโมฮาวีในรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นศูนย์ซ้อมทหารขนาดใหญ่ในเดือนตุลา 2019 ที่ผ่านมาการฝึกทางทหารมีกิจกรรมทำให้หลายคนสนใจโดยระบุไว้ว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวให้รับชมกันซึ่งผู้นำชมไปในการสำรวจพื้นที่นั้นไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าชมในช่วงเวลาทั่วไปถ้าจะเข้าชมนั้นต้องมีการขอเป็นเรื่องเป็นราวและตามคำบอกเล่าของนักวิจัยวาวาเดเลียนที่เขาเป็นนักวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเทคโนโลยีของ alien ถูกนำมาฟื้นฟูและทดสอบในฐานทัพใต้ดินโดยมีการพบ UFO อยู่เหนือพื้นดินแห่งนี้มาตั้งแต่ปี 1950 และมีการพบ UFO รูปร่างคล้ายหนอนเหนือเมืองของ 29 ปาล์มเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2019 อีกด้วย 29 ปาล์มนี่คือเป็นชื่อเมืองที่มีการพบมนุษย์ต่างดาวถูกไหมคิดว่าน่าจะใช่นะคุณผู้ชมต่อมาครับอันดับที่ 6 เลยครับฟอร์ตเมียดครับแดนเซอร์แมนได้เขียนหนังสือบอกเรื่องราวที่เขาเนี่ยถูกส่งไปฟอร์ตเมียดในแมรี่แลนด์เพื่อทำการฝึกในโครงการกองทัพอากาศที่มีระดับความลับสุดยอดที่มีชื่อว่าเกรในปี 1992 เขาเนี่ยได้คุยกับ alien สีเทาที่ปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ลอสเวลและแม่ของเขาถูก alien มาเยือนและส่งผลให้มีการจัดเรียงพันธุกรรมผิดปกติไปเชอร์แมนได้ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสารเบื้องต้นและรับข้อความจากเกรหลายครั้งซึ่งเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาได้รับข้อความเขาจะเรียกข้อมูลนั้นว่าข้อมูลลักพาตัวของสำนักงานรักษาความมั่นคงแห่งชาติที่มีศูนย์บัญชาการอยู่ที่ฟอร์ตเมียนนั่นเองซึ่งตอนนี้ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมากมายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่ากันว่ามีรายงานถึงการถอดข้อความสัญญาณคลื่นวิทยุที่มาจากนอกอวกาศด้วยครับ เฮ้ยแต่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะว่าเรื่องการได้รับสัญญาณประหลาดมาจากอวกาศเนี่ยมันมีมาแบบตั้งแต่ปี 1900 กว่าๆแล้วอะเราก็แบบเป็นที่น่าสนใจแล้วเรื่องนี้โคกับยาน Black Knight ด้วยนะคุณผู้ชมไปต่อไปเลยฮะต่อมาครับฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดครับเขาบอกว่าเราได้ยินเรื่องราวของคนทั่วไปที่พบหรือพูดกับ alien มาบ่อยครั้งแต่ไม่ใช่กับเรื่องราวนี้เมื่อเรื่องราวเล่าถึงประธานาธิบดีอเมริกาที่มีชื่อว่า The White Eisenhower ที่ครั้งหนึ่งได้เดินทางไปยังฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดอย่างลับๆในระหว่างช่วงเวลาวันหยุดและระหว่างในการซ่อมฟันปลอมแต่ดร.มิเชลซัลล่าเชื่อว่าประธานาธิบดีได้ไปพบกับ alien ที่มีตาสีฟ้าผู้ที่มีริมฝีปากซีดและผมขาวที่อยู่ในกองทัพซึ่งดร.มิเชลคือหัวหน้าขององค์กรที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวของนักการเมืองนักแสดงที่มีชื่อเสียงและผู้นำในสถาบันชั้นนำของประเทศมีการแถลงข่าวว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวได้เสียชีวิตลงในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ปี 1954 แต่กลับมีข่าวลือในอีก 2 นาทีให้หลังจากที่ลอร่าแมคเคอรีนไอเซนฮาวผู้ที่เป็นเหลนออกมาบอกต่อสื่อสาธารณชนว่าเธอเชื่อว่าปู่ทวดของเธอได้พบกับมนุษย์ต่างดาวและได้เสียชีวิตลงนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนี่เราก็บอกไม่ได้นะครับอ่ะต่อมาเลยฮะฐานทัพอากาศเคิร์ทแลนด์ครับโอ้อันนี้มีภาพด้วย มาดูข้อมูลกันครับ เขาบอกว่ามีการรายงานของหน่วยงานรัฐที่เปิดเผยข้อมูลการพบเห็น UFO บินอยู่เหนือฐานทัพเคิร์ทแลนด์ในนิวเม็กซิโกปี 1980 ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเรดาร์ได้ถูกรบกวนโดยไม่ทราบสาเหตุและแหล่งที่มาเป็นเวลากว่า 6 ชั่วโมงเลย ซึ่งพอลเบนเนวิตนักฟิสิกส์นักประดิษฐ์และนักวิจัยเรื่อง UFO เนี่ยได้เห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า ซึ่งแสงเหล่านั้นเนี่ยมุ่งตรงไปยังหุบเขาไคโยตี้และไปยังฐานทัพเบเนวิกเนี่ยได้บันทึกวิดีโอเอาไว้ ซึ่งเป็นภาพวัตถุที่อยู่บนพื้นและลอยขึ้นไปบนฟ้าตลอดเวลาที่เขาได้เห็นเนี่ยรวบรวมวิดีโอไว้มากกว่า 2,600 ชิ้น รวมทั้งคลื่นความถี่ที่เขาบอกว่าส่งมาจากมนุษย์ต่างดาว และเขาได้ยังเปิดเผยอีกว่ามีหลักฐานที่พวกมนุษย์ต่างดาวทำการควบคุมมนุษย์ผ่านอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ด้วยครับ นี่เราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองเหรอเราโดนควบคุมด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าเหรอขนลุกมีใครควบคุมกูอยู่ปะเนี่ยโอเค อันต่อไปเลยฮะอันดับที่ 9 ครับฐานทัพฮอลโลแมนครับเขาบอกว่าฐานทัพฮอลโลแมนในรัฐนิวเม็กซิโกเป็นศูนย์กลางการพบ UFO จำนวนมาก และสถานที่แห่งนี้นะฮะเป็นการรวบรวมบทความเอกสารเกี่ยวกับ UFO ไว้ตั้งแต่เมื่อปี 1900 จนถึงปี 1965 ซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือเหตุการณ์ปี 1950 ที่หัวหน้าวิศวกรไฟฟ้าได้รายงานว่าเขาและเพื่อนร่วมงานได้ใช้กล้องส่องสำรวจ阿拉สกาในการเก็บภาพของ UFO รูปซิก้าเอาไว้ได้ แม้ว่าภาพจะเบลอแต่พวกเขาเชื่อว่านี่เป็นยานพาหนะของต่างดาวและหลายปีต่อมานักสร้างภาพยนตร์โรเบิร์ตเอเนเกอร์ได้รับแจ้งจากทางฐานทัพอากาศให้ถ่ายทำสารคดีจาก UFO เลย ซึ่งทางกองทัพอากาศได้ทำสัญญากับเอ็มเนเกอร์ไว้ว่าจะให้บันทึกวิดีโอของการลงจอด UFO ที่ฐานทัพฮอลโลแมนในปี 1971 กับเขา ซึ่งวิดีโอเนี่ยได้ถ่ายภาพ UFO 3 ลำหนึ่งในนั้นจอดและมีมนุษย์ต่างดาว 3 คนปรากฏตัวฮะมาแบบสุดท้ายครับฐานทัพอากาศด็อบลินครับเขาบอกว่าได้มีรายการพบ UFO 234 ครั้งในรัฐจอร์เจีย ซึ่งณเวลานั้นนักบินฐานทัพอากาศของด็อบลินเขาก็ได้เล่าว่าเรื่องราวในปี 1952 มีการพบวัตถุที่ปรากฏอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาก่อนที่จะหายตัวไปอย่างปริศนา และวัตถุดังกล่าวก็ยังปรากฏตัวในหน้าจอเรดาร์อีกด้วย ซึ่งในหน้าจอเรดาร์เนี่ยวัดค่าความเร็วมาได้ 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมากกว่าความเร็วของเครื่องบินทั่วไปถึง 2 เท่า และเจ้าหน้าที่หอการควบคุมเนี่ยได้มีการพบสัญญาณของ UFO หลายครั้งในฐานทัพของด็อบลินเมื่อปี 1950 ทางหอคอยจึงได้มีกล้องแบบ 3 มิติถูกนำมาใช้งานในเวลานั้นเท่านั้น และได้มีการจับภาพ UFO สีดำรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เท่ากับ Boeing 727 ถูกพบอยู่ในเรดาร์ใกล้กับฐานนั่นเอง ซึ่งในมกราปี 2011 เนี่ยมีการพบยานอวกาศรูปร่างคล้ายแมคโดนัลล์ในลอสเวลและมีเรื่องราวมากมายที่พูดถึงเกี่ยวกับคนในรัฐบาลเจ้าหน้าที่นักบิน และผู้ออกกฎหมายรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางรัฐแม้ว่ารัฐจะออกมาแถลงว่าเรื่องของ UFO เป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่งเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถมีอะไรพิสูจน์ได้นั่นเอง ถ้าเจ้าแมคโดนัลล์เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้เขาจะยอมรับทฤษฎีนี้ทันทีครับ โอ้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือ 10 นะฮะฐานทัพลับที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าในหลายที่เนี่ยได้ซุก UFO ไว้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าซุกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเปิดเผยไปมันก็อาจจะเป็นของหลวงได้นึกภาพออกไหมผมเข้าใจนะเว้ยบางทีการไม่กล้าเปิดเผยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วนะครับ top 10 วันนี้ถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันรักกันนะครับ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เราด้วย โอเค งั้นวันนี้หมดแต่เพียงนี้เจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย